สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับนำแนวทางหวยฮานอยครับประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ มาให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี ได้เป็นแนวทางกันครับ ก่อนอื่นครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนาม บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ช่องของแอด อีสานมีเฉพาะใน YouTube เท่านั้นเด้อครับหากเจอในช่องทางอื่น ก็เป็นการคัดลอกเอา มาใส่โดยบ่ได้รับอนุญาตครับ เมื่อวานนี่หลุดครับเมื่อวานนี่ มาวิ่งรูด น้อยเดียวครับมาสามครับแต่ว่าก็ ถือว่าบ่ผ่านครับ มื้อนี้ต้องมาต้องปังต้องเฮแหละครับ ครับมาตามต่อกันครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้เลขเด่นเลขวินเลขชุดครับ ห้าแปดสามหกเก้าครับ ห้าแปดสามหกเก้าครับวิ่งรูด หาแปดครับหากับแปดครับ ตัวเดียวเน้นๆครับเน้นตัวเดียวครับ แปดครับ เน้นแปดครับ ถ้ามาเบิ่นกับเป็นห้าห้าแปดแปดครับ ห้าห้าแปดแปดแต่ว่าเน้นแปดแปดครับ แนวทางสองตัวจอครับ ห้าสามห้าหก ห้าแปด ห้าเก้าครับ แปดสามแปดหกแปดเจ็ด แปดเก้าครับ ครับบัดนี้มาเบิ่งแนวทางสามตัวครับ ห้าแปดสามแปดสามหก สามหกเก้า ห้าแปดแปด ห้าแปดเก้าครับ ตัวกันหรือว่าตัวระวังครับ มาเบิ่งตัวกันหรือตัวระวัง ระวังสี่ครับ ถ้ามีสี่มาก็สี่แปดห้าครับ สองตัวก็สี่สามครับสี่เจ็ดครับเน้นสี่สามสี่เจ็ดครับ ครับเป็นแนวทางนะครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณใส่เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆหรือว่ามีเลขมักตรงกันก็จัดครับ ถ้าเลขมัก บ่ตรงกันก็สามารถกดเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ คอมเมนต์มาให้กำลังใจเด้อครับ ครับถ้ามักก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ สุดท้ายก็มื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆครับสวัสดีครับ